ในส่วนของแม็คโครบ้างค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ออกเป็นแถลงการออกมาเลยนะบอกว่าการรับซื้อเนื้อหมูต่างๆที่นำเข้ามาเนี่ยก็คือทำอย่างถูกต้องทุกอย่างแล้วก็บอกได้ว่าอาจจะเอาผิดกับสื่อบางสำนักด้วยที่นำเสนอข้อมูลคลาดเคลื่อนนะคะเมื่อวานนี้ออกเป็นเอกสารมาเลยนะคะจากบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนค่ะออกแถลงการเรื่องหมูเถื่อนบอกว่าบริษัทขอยืนยันถึงจุดยืนที่ชัดเจนในการไม่สนับสนุนและก็ประณามการซื้อการขายสินค้าที่ผิดกฎหมายบริษัทขอยืนยันว่าการรับซื้อสินค้ามีกระบวนการที่รัดกุมโดยการตรวจสอบเอกสารจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องซึ่งคู่ค้าก็ต้องนำมาแสดงเมื่อนำส่งสินค้าทุกครั้งซึ่งมั่นใจได้ว่าเป็นการรับซื้อโดยเปิดเผยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับสินค้าเถื่อนแต่อย่างใดหลักๆก็คือชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกับของเถื่อนทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะทีนี้ก็พูดไปถึงเรื่องของการนำเสนอข่าวด้วยบอกว่าบางสื่อเนี่ยมีการนำเสนอคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปทำให้บริษัทได้รับผลกระทบแล้วก็เสียหายทั้งชื่อเสียงภาพลักษณ์องค์กรก่อให้เกิดความเข้าใจผิดจากสาธารณชนและก็นักลงทุนบริษัทจึงขอชี้แจงแล้วก็จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัทด้วยนะคะนี่คือแถลงการของทาง CP Extra เมื่อวานนี้ทีนี้ถ้าย้อนไปถ้าไปดูนะคะ ในส่วนของแม็คโครเองเนี่ยก็มีการออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องหมูเถื่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยออกแถลงการมาแล้ว2รอบนะคะรอบแรกก็คือ14พฤศจิกายนนะคะระบุใจความสำคัญบอกว่าแม็คโครร่วมประณามการนำเข้าหมูเถื่อนทำลายเกษตรกรย้ำความโปร่งใสตรวจสอบย้อนกลับได้ 100% พร้อมสนับสนุนภาครัฐเต็มที่ครั้งที่2 27พฤศจิกายนค่ะออกแถลงการระบุว่าแม็คโครให้ความร่วมมือกับ dsi เข้าตรวจหลังหน่วยงานภาครัฐเข้าตรวจคลังสินค้าเพราะว่าการรับซื้อสินค้าถูกต้องยืนยันว่าไร้หมูเถื่อนขั้นตอนมีมาตรฐานตรวจสอบย้อนกลับได้ 100% ก็ย้ำว่าตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วย
ครับตอนนี้ก็เป็นคำชี้แจงแล้วก็เป็นการแถลงการของทางห้างแม็คโครออกมานะครับ